ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ฝ้ายจะพามาชมเกรดรุ่นรถนะคะ ที่ยังเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ที่มีการซื้ออย่างต่อเนื่องนั่นก็คือ Hilux Revo นะคะ เป็นตัวเกรดรุ่นเริ่มต้นค่ะ ฝ้ายขออนุญาตใช้เสียงในการพากย์เพิ่มเติม เพราะว่าตอนที่อัดคลิปนะคะ ในส่วนของการผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยจริงๆ คือเสียงไม่เข้านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ฝ้ายขออนุญาตพาชมในลักษณะของการใส่เสียงเข้าไปนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าสำหรับรุ่น Entry เริ่มต้น สี่ประตูตัวเตี้ยหรือ Zedition นะคะ จะเป็นแบบโครเมียมล้อมรอบขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เน้นไปที่โครเมียมสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงจุดกลาง ตรงด้านในส่วนของตรงกลางเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบดำเงานะคะ การออกแบบกระจังหน้านะคะ เน้นในเรื่องของการลดแรงเสียดทานนะคะนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการผ่านของตัวลมที่ผ่านเข้าไปที่ห้องเครื่องนะคะ มีการถ่ายเทอากาศนะคะ ส่งผลให้ตัวห้องเครื่องทำงาน มีการถ่ายเทอากาศเข้าไปช่วยนะคะ ก็ส่งผลให้การทำงานดีและประสิทธิภาพในการใช้งานยาวยืนยาวมากขึ้นนะคะ ไฟหน้าเป็นอ่า multi-reflector ฮาโลเจนนะคะ เป็นหลอดเล็ก ซึ่งเป็นโคมไฟลักษณะต้นตำรับแบบพิมพ์นิยมของ Toyota ค่ะ เกรดรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเกรดรุ่น Entry นะคะ เรียกว่า Zedition หรือว่าตัวเตี้ยนั่นเอง รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ค่ะอยากให้ฝ้ายสั่งซื้อเพิ่มเติมให้ลูกค้าหรือจะอยู่ในแคมเปญก็ได้นะคะ เป็นไฟตัดหมอกมาตรฐานของ Toyota รับประกัน สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกหูช้างหรือกระจกมองข้างตัวรถนะคะสำหรับเกรดรุ่น Zedition Revo สี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ ที่เป็น Entry เนี่ยจะเป็นกระจกมองข้างหรือกระจกหูช้างแบบดำด้านค่ะ แต่ดำด้านไม่ได้หมายความว่าจะไม่สวยหรือว่าไม่โดดเด่นนะคะ คือล้อไปกับตัวมือจับประตูที่เป็นดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะว่ามือจับประตูก็เป็นดำด้าน ทำให้เข้ากันมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับกระจกหูช้างที่เป็นดำด้านค่ะ ถึงแม้กระจกหูช้างเป็นดำด้านนะคะ แต่ก็มีไฟที่เป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ เพิ่มเติมให้ที่กระจกหูช้างในเกรดรุ่นเริ่มต้นของ Hilux Revo สี่ประตูนะคะ เป็นไฟแบบรมดำนะคะ Hilux Revo นะคะ จะมีคำว่า Hilux อยู่ที่แก้มประตูสองฝั่งนะคะ ของตัวประตูด้านหน้านะคะ ตัวยางนะคะเป็น แม็กและยางขอบ สิบหก นะคะ เป็นแบบ ห้า รูมีสัญลักษณ์นะคะ ของ Toyota อยู่ตรงกลาง แม็กนะคะ เป็นแม็กแบบสีเงินนะคะ โดยปกติแล้วรุ่นนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแคปตัวเตี้ยหรือ Zedition Cab สี่ประตูตัวเตี้ยหรือ Zedition สี่ประตูเนี่ย จะเป็นรุ่น Entry หรือรุ่น Mid เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีกลุ่มที่ลูกค้าออกไปไปแต่งซิ่งเปลี่ยนแม็กก็แล้วแต่ลูกค้าชอบฝ้ายก็มีโปรโมชั่นที่สามารถรวมแม็กไปในราคาตัวรถนะคะ หรือว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ลูกค้ามีงบเท่าไหร่ แจ้งฝ้ายได้ต้องการใส่แม็กจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยวฝ้ายจัดสรรโปรโมชั่นที่ดีที่สุดให้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าไม่ได้สนใจที่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแม็กแบบสปอร์ตนะคะ หรือจะต้องเปลี่ยนแม็กที่เป็นลายลักษณะของอ่าค่านิยมณปัจจุบันนะคะ ก็ไม่เป็นไร แม็กโตโยต้าก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็รองรับการใช้งานให้เข้ากับตัวรถมาแล้วจากโรงงานนะคะสำหรับรหัสแม็กรหัสยางที่ได้มากับ โรงงานนะคะ ในส่วนของตัวรถที่พร้อมส่งมอบคันนี้เนี่ยฝ้ายติดตั้งกระบะ liner ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เป็นกระบะ liner ของแท้จาก Toyota นะคะ ก็รับประกัน สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน กิโลเมตรค่ะสำหรับเกรดรุ่น Entry นี้นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เป็นตัว สี่ ประตูเริ่มต้น ขอย้ำราคาอีกหนึ่งครั้งค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่พาชมและพารีวิวในคลิปนี้ที่ฝ้ายกำลังพาชมอยู่นะคะ ก็ถ้าเป็นสีขาวธรรมดาค่ะ ราคาก็จะถูกลงนะคะ เจ็ดพัน บาทในสีขาวธรรมดาค่ะ ราคาก็จะถูกลง เจ็ดพัน บาทค่ะ ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดอายุงาน สอง ปีค่ะ อายุงาน สอง ปีสามารถฟรีดาวน์ไม่ค้ำประกันได้ค่ะ ลูกค้าที่มีรถครอบครองมาแล้ว สอง ปีนะคะ ก็สามารถฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำประกันได้ค่ะ แต่ลูกค้าทั่วไปนะคะ ไม่ต้องน้อยใจค่ะ สามารถเลือกโปรดาวน์ต่ำๆ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะคะ เป็นดีเซลนะคะ รองรับน้ำมันดีเซลค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คำว่า Z Edition เป็นฟอนต์ตัวใหญ่ของตัว Z สีแดง แล้วก็มีคำว่า Edition นะคะ อยู่สองฝั่งของกระบะด้านท้ายนะคะ บ่งบอกว่าเกรดรุ่นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเตี้ยนะคะ ก็คือมีทั้ง สี่ ประตูตัวเตี้ย แคปตัวเตี้ยก็จะมีสติกเกอร์ให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อเป็นอัตลักษณ์ของตัวรุ่นนี้นะคะ ว่าเป็นตัวเตี้ยพร้อมใช้งานนะคะสำหรับเกรดรุ่นตัวเตี้ยเนี่ยจะบอกว่าใช้งานได้ทั้งในลักษณะบุคคลและเป็นเชิงพาณิชย์ได้เลยนะคะ เอาไปต่อยอดไปขายของไปทำมาหากินได้เลย หรือจะใช้ในลักษณะของครอบครัว ตกแต่งด้านหลังคอกตกแต่งแครี่บอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้งานได้ อย่าง อรรถประโยชน์นะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยถ้าเป็นสี่ประตูเนี่ยก็นั่งได้อย่างรถเก๋ง แล้วก็ขนสัมภาระขนของได้ค่อนข้างเยอะจากกระบะด้านหลังอีกนะคะ ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดเล็กเช่นเดียวกันนะคะ เป็นฮาโลเจน multi-reflector ค่ะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ ที่ประตู อ่า หมายถึงว่าฝาท้ายนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามให้อย่างที่ฝ้ายพาชมเนี่ยนะคะ สำหรับเกรดรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะยังไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะ คันนี้พร้อมส่งมอบลูกค้านะคะ ก็คือเป็นแคมเปญที่ลูกค้า ต้องการมานะคะ อยากได้ในส่วนของการชนท้ายฝ้ายก็จัดสรรไปให้นะคะ ว่าได้การชนท้ายเข้าไปเพื่อใช้งานตอบโจทย์ลูกค้าพร้อมส่งมอบ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามมาได้ว่าอยากได้การชนท้ายหรืออยากได้อะไรยังไง ฝ้ายก็จะจัดสรรโปรโมชั่นที่ลงตัวที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ความพึงพอใจที่สุดนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีสัญลักษณ์คำว่า Revo ด้วยไหมคะ เห็นไหมคะว่ามีสัญลักษณ์ Revo ด้วยนะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นรถ Revo นะคะ เห็นไหมคะว่าคำว่า Zedition จะมีทั้งสองฝั่งบ่งบอกว่าเป็นตัวเตี้ย บ่งบอกว่าตัวรถเป็นตัวเตี้ยนะคะ มาดูด้านหลังของภายในตัวรถกันนะคะ สำหรับ สี่ ประตู ภายในตัวรถนะคะสำหรับ สี่ ประตูเนี่ย อย่างที่ฝ้ายบอกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ ว่าตัวรถเนี่ยนั่งได้ภายในเนี่ยเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ ลักษณะการนั่งเนี่ยเข่าเนี่ย ค่อน ไกลมากกับเบาะคู่หน้านะคะ ก็คือมีระยะให้พักทาอ่ะพักเข่าพักขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทำให้ระยะการนั่งในระยะทางไกลเนี่ยหรือคนนั่งด้านหลังเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ นั่งไปได้ชิลๆเลยนะคะ มีพนักวางแขนตรงช่วงกลางด้วยนะคะ และตัวเบาะด้านหลังสามารถที่จะพับแขวนได้นะคะ แยกพับแขวนได้ทั้งสองฝั่งไม่ได้หมายความว่าพับพร้อมกันทีเดียวทั้งแผงทั้งเบาะที่นั่งนะคะ แยกได้นะคะ แยกได้ ด้านหลังเนี่ยมีจุดวางแก้วน้ำเยอะมากนะคะ ทั้งแผงประตูทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของพนักวางแขนตรงกลางนะคะ จัดวางไว้ค่อนค่อนข้างเยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ ตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่นั่งในระยะทางไกลหรือทางใกล้ก็ดีวางแก้วกาแฟนะคะ แก้วน้ำหรือขวดน้ำได้เลยนะคะ มาชมด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งสี่บานนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างตัวรถหรือกระจกหูช้างอย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้นที่เป็นดำด้านเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นการปรับไฟฟ้านะคะ แต่ยังไม่ได้พับไฟฟ้านะคะ มีเซ็นทรัลล็อกสั่งงานได้ที่ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็สามารถสั่งงานการล็อกกระจกนะคะ ฝั่งคนขับได้เลยเพื่อไม่ให้เด็กนะคะ ใน จุดที่นั่งต่างๆเนี่ยเปิดเล่นนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้และแต่ละประตูนะคะ ก็มีจุดล็อกสำหรับเด็กด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เกรดรุ่น Entry นะคะ หรือตัวเริ่มต้นสี่ประตูเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นยูเรเทนยังไม่ใช่มัลติ อ่า มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ยังไม่มีนะคะ เรือนไมล์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบพิมพ์นิยมที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็บ่งบอกนะคะว่าเป็นความคลาสสิกของ Toyota นะคะ ก็จะเป็นแบบเข็มมาตรฐานนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะตัวเลขแบบ ดิจิตอลเล็กๆ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ดิจิตอลนะคะ ขออภัย เป็นเหมือนอนาล็อก เหมือนเข็ม เหมือนตัวเลขนาฬิกานะคะ ก็สวยงาม แล้วก็บอก ตำแหน่งเกียร์ด้วยนะคะ ที่เรือนไมล์นะคะ ก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ยก็ลงตัวนะคะ เป็นพิมพ์นิยมสวยงามการจัดวางเข็มต่างๆนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นการสตาร์ทแบบกุญแจอย่างที่ฝ้ายบอกไปเบื้องต้นมีกุญแจรีโมทสองดอกและกุญแจธรรมดาหนึ่งดอกนะคะ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแบบหก สปีดนะคะ มีปุ่ม power mode นะคะสำหรับการขับขี่แบบตอบสนองได้รวดเร็วทันใจแล้วก็ มีการขับขี่แบบ Eco Mode ด้วยนะคะ การขับขี่แบบประหยัดนะคะ สามารถเลือกใช้งานได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะจำกัดในการที่จะต้องเลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็ขับขี่แบบ normal ปกติได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ คอนโซลกลางก็จะมีที่วางแก้วสำหรับคนที่นั่งหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือข้างคนขับ มีคอนโซลกลางสำหรับวางแก้ว แล้วก็ประตูทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ ก็รายละเอียดในเรื่องของการวางของวางแก้วต่างๆอ่ะเยอะมากๆเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ สำหรับตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ แล้วก็เป็นการที่จะปรับเนี่ยเป็นแบบแมนนวลนะคะ สามารถใช้คันโยกอย่างที่ฝ้ายกำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเบาะเฉลียงขึ้นแล้วก็เฉลียงลงได้นะคะ ก็คือคันโยกด้านข้าง แล้วก็จะมีคันโยกด้านพนักพิงหลังนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านบนนิดนึงนะคะ ก็คือสามารถดึงแล้วก็สามารถปรับหลังเอนไปตามที่เราต้องการได้เลย ในจุดที่ฝ้ายกำลังชี้อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็นจุดที่สามารถเปิดฝากระโปรงด้านหน้า แล้วก็ในส่วนของการเปิดให้การเติมน้ำมันนะคะ เป็นช่องเติมน้ำมันนะคะ ราวในส่วนของเพดานนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ประตูนะคะ ราวจับที่จะให้ผู้โดยสารนะคะ สามารถที่จะจับขึ้นไปได้นะคะ จะไม่มีฝั่งคนขับ นอกนั้นมีหมดนะคะ ก็จะมี สาม ประตูนะคะ สำหรับเกรดรุ่นนี้ฝ้ายจะบอกว่าขายดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ แต่หลังๆมานี้เกียร์ออโต้ลูกค้า ถ้าเป็น สี่ ประตูตัวเตี้ยเนี่ยลูกค้าจะค่อนข้างที่จะสนใจเยอะมากๆเลยทีเดียวเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะก็มีทั้งอย่างที่ฝ้ายบอกไปอายุงาน สอง ปีนะคะ เป็นพนักงานประจำรายได้ผ่านบัญชีนะคะ ไม่ต้องค้ำประกันฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ หรือว่าครอบครองรถมาแล้ว สอง ปียี่ห้ออะไรก็ได้ผ่อนดีนะคะ ไม่ต้องค้ำประกันฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าทั่วไปนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ มีโปรโมชั่นดาวน์ต่ำ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอบถามฝ้ายมาได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวที่จะออกรถนะคะ ฝ้ายสามารถจัดสรรให้ลูกค้าได้ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้ผ่านง่ายๆ แล้วก็แคมเปญต่างๆ หรือชอบดอกเบี้ยก็สอบถามมาได้เลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ